สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการแช่ถั่ว แล้วก็วิธีการนึ่งถั่วให้เก็บได้นานไม่เสียง่าย แล้วก็ทำให้ไม่เหม็นกลิ่นของถั่วนะคะทำให้ถั่วเนี่ยมีกลิ่นหอม เรามีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากกันค่ะ โดยอันนี้นะคะจะเป็นวิธีเข้าไปที่อัลบั้มต่างๆ ก็จะมีหลายหมวดหมู่ของอาหารเลยค่ะ ถ้าในกรณีที่เราเข้าไปที่ขนมเปี๊ยะนะคะ เราก็จะเข้าไปอัลบั้ม Puff and Pie Pastry แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเจอสูตรขนมเปี๊ยะแบบต่างๆนะคะ แล้วก็ไส้ขนมเปี๊ยะแบบต่างๆ รวมถึงกะหรี่ปั๊บ แล้วก็พวกพายต่างๆค่ะ ไข่แดงเค็มก็มีเพื่อนๆสามารถเลือกชมได้ตามชอบใจเลยนะคะ แล้วก็ลองทำดูค่ะ ก่อนรับชมรบกวนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปต่อไปนะคะ มาเริ่มการทำไส้ถั่วกวนกันนะคะ ในการเตรียมถั่วเพื่อที่จะไม่ให้มีกลิ่นเหม็นของถั่ว หรือว่าถั่วเนี่ยมันเน่ามีกลิ่นที่มันเหม็นนะคะ เราจะต้องก่อนที่เราจะแช่น้ำนะคะ เราจะต้องซาวถั่วเนี่ยจนกระทั่งน้ำใส เพื่อนๆอาจจะเปลืองน้ำเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าทำวิธีนี้ก็จะสามารถทำให้ถั่วของเราเนี่ย เวลาทำเป็นไส้ขนมก็จะทำให้มีกลิ่นหอม แล้วก็น่าทานมากขึ้นค่ะ ซาวจนกระทั่งน้ำเขาใสเลยนะคะ ซาวไปเรื่อยๆค่ะ โดยวิธีนี้นะคะก็จะทำให้ตัวถั่วของเราเนี่ย เวลาทำเป็นไส้ขนมก็สามารถที่จะเก็บได้นานแล้วก็ไม่เสียง่ายด้วยค่ะ นี่นะคะ พอน้ำเริ่มใสลักษณะนี้เราก็แช่ไว้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ ห้ามเกินที่ 6 ชั่วโมงนะคะ ไม่งั้นถั่วเขาจะมีกลิ่นค่ะ ก็คือพยายามกะเวลานะคะ เพื่อให้แช่เนี่ยประมาณที่ 6 ชั่วโมงพอดีค่ะ พอแช่ครบนะคะ ก็ซาวน้ำจนกระทั่งน้ำใสอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกัน นี่นะคะ น้ำใสแล้วเราก็นำน้ำออกนะคะ แล้วก็นำเฉพาะถั่วเนี่ยขึ้นไปนึ่งค่ะ จะนึ่งด้วยเตาไฟฟ้าหรือว่าเตาแก๊สก็ได้ ก็จะวางเขาแผ่ๆนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยผ้าขาวบาง แล้วก็เจาะรูตรงกลางนะคะ เพื่อให้ไอน้ำเนี่ยสามารถที่จะระบายขึ้นมาจากซึ้งได้ค่ะ จากนั้นทำการนึ่งที่ประมาณ 25-30 นาทีนะคะ
นาทีค่ะ จนกระทั่งถั่วเขาสุกแบบนี้
เราก็จะมาทำการเช็คถั่วค่ะ ถ้าเราบี้ลักษณะนี้แล้วถั่วละเอียดแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเขาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็นำไปทำไส้ถั่วกวนตามปกติในเพลย์ลิสต์ที่แจ้งไว้ให้ก่อนหน้าคลิปเลยนะคะ